ฝ่ายเอ้ยจะหนีมึงยังจะว้ายไม่อยากตามกูเลยชิบหายแล้วมึงเข้ามาตอนไหนวะเนี่ยไอ้เหลี่ยมเอาละครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่หมีฟูจินะครับแล้ววันนี้อยู่ผมในเกม The Stalk ก็คือ การติดตามการแอบตามนั่นเองมาดูกันว่าเกมนี้เราจะมีโชคชะตาเป็นยังไงแต่เกริ่นไว้เลยว่าเราจะได้รับบทเป็นสาวน้อยคนนี้สวยใสต้อง <coughs> เปลี่ยนเสียงนะ วันนี้จะได้รับบทเป็นสาวน้อยนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม The Stalk กันนะคะมาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไงมีเนื้อหาอะไรกันบ้างแต่เนื้อหาน่าจะไม่ยาวเท่าไหร่เพราะว่า เป็นแค่ demo อยู่นะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเริ่มเลยเหรอชิบหายแล้ว ยังพูดไม่จบเลย เจ็บคอแล้วหนึ่ง อุ้ย อะไรวะเนี่ย <coughs> ต้องพูดเสียงผู้หญิงด้วยว่าลืมไปฉันเพิ่งเลิกกับเลียมมานะแล้วหวังว่าเลียมเขาจะเข้าใจนะเนี่ยที่เพิ่งเลิกกันหวังว่าเขาจะเข้าใจ เพิ่งเลิกกับหนุ่มมาโอ้เจ็บคอแบบพูดปกติเหอะ <laughs> พูดปกติเหอะนะ โอ้ย เอา อุ๊ยท้องร้องด้วยล่ะค่ะตอนนี้ดูเหมือนว่าฉันจะต้องทำอาหารซะหน่อยเพราะว่าฉันหิวมาก หิวมากเลยท้องร้องโขกขากโขกขากอยู่เนี่ย หิวจัดอันนี้หิวจริง บ้านใหญ่มาก คือเพิ่งเลิกกับแฟนมาหมาดๆใช่ไหม ดูเหมือนว่าน่าจะเพิ่งเลิกกับผู้ชายที่ชื่อเรียมมาหมาดๆครับ เพิ่งเลิกกับแฟนมาหมาดๆเลยนี้ สาวใสไร้สิวอยู่คนเดียว โอ้โหบ้านใหญ่มากอยู่คนเดียวด้วยนะ ทำไมบ้านอ๋อไม่ได้เป็น demo อยู่โอเคไม่เป็นไร ทำอาหารทำยังไงวะหยิบกระทะโอ้โหกระทะเก่าซะด้วย รู้หรือเปล่าว่ากระทะยิ่งเก่ายิ่งทำอาหารอร่อยเวลาไปร้านอาหารอ่ะ ทีนี้ก็เปิดเตาแก๊สโอเค แล้วมันผัดอะไรของเขาวะ เอาแล้วเปิดเตาแก๊สแล้วไม่เห็นมีอะไรลงไปผัดเลยอะ อ๋อต้องหยิบในตู้เย็นก่อนครับโอ้แล้วเลือกไม่ได้ด้วยอยากกินกระป๋องแดงไม่ได้หรอ กินป๋องแดงไม่ได้โอเคเอาป๋องนี้อันนี้อะไรวะเนี่ย organic food เอ๊ะเป็นสาวรักสุขภาพซะด้วยนะเนี่ย วิขอบคุณคุณเคที่นะครับผม เคที่หรือเปล่าหรือว่าคุณกะตี้คัตที่ อ่ะ โอเค ผัดไปก่อนละกันอะไรก็ ดมกลิ่นนะ แล้วใครเขามาเคาะ เวลาดึกดื่นป่านนี้ใครเขามาเคาะประตูเนี่ย ใครมาเคาะประตูครับโอ๊ยไม่ใช่ดิต้องใครมาเคาะประตูคะ ดิฉันทำอาหารยังไม่เสร็จเลยค่ะอาหารกูไหม้ไปเนี่ย ใครคะ มีใครมาเคาะประตูเหรอคะ สวัสดีค่ะประตูอยู่ไหนวะประตูอยู่นี้ สวัสดีค่ะ พิซซ่ามาส่งหรือเปล่ากระทะไหมนะเนี่ย นั่นใครอะ นั่นใครคะ เอาไอ้เหลี่ยมครับไอ้แฟนเก่าที่มันเพิ่งเลิกไปดีกว่าเฮ้ยที่รักได้โปรดให้ผมเข้าไปข้างในได้ไหม โอ้ยนี่เหลี่ยมฉันบอกไปแล้วเหรอว่าระหว่างคุณกับฉันนี่มันจบกันไปแล้วเพราะฉะนั้นไม่ฉันจะไม่ให้คุณเข้ามา ได้โปรดเถอะนะขอร้องละอย่าทิ้งผมไว้ข้างนอกแบบนี้เลยนี่ผมรักคุณมากนะผมรักคุณยิ่งกว่าอะไรทั้งหมดได้โปรดให้ผมเข้าไปเถอะนะ มันจบแล้วนะเลียมกลับบ้านไปเถอะนะขอร้อง เว้ย เคสฉันบอกให้เปิดประตูไง บ้าหรือเปล่าฉันไม่เปิดประตูให้คุณหรอกฉันไม่ได้รักคุณอีกแล้วเลียม อย่างนั้นเหรอก็ได้ งั้นผมจะทำให้คุณเป็นของผมอีกครั้งหนึ่ง โรคจิตจัดเลยนี่หว่าก็เลิกกันไปแล้วมึงจะมาทำไมอีก ดูเหมือนว่าเขาจะเดินไปแล้วนะได้ยินเสียงเขาเดินไปแล้วครับ ขอบคุณพระเจ้า โอเคกลับไปดูอาหารก่อนเดี๋ยวไหม้พอดีกระทงกระทะไหม้หมดแล้วเนี่ย stalker หมั่นไส้เสียงเคสมาก โอ้ยไหม้หมดแล้วมาเคสเอ้ย โอเคปิดเตาแก๊สก่อนโอเค เอา แล้วมากินในกระทะเลย อะไรเดี๋ยวแล้วถ้ามึงไม่เอาใส่จงใส่จานแล้วมึงเอามือวักกินในกระทะเลยเหรอเคสกูถามจริง โอ้เป็นสาวเป็นแซ่มึงเอามือวักกินในกระทะแล้วไม่ใส่จงใส่จานซะด้วย แล้วช้อนเชิญก็ไม่กิน อะไรของเขาวะ โอ้ย เมงเอ้ยเคล็ดลับสาวสวยนี่หว่า โอเค สาวสวยทุกคนก็ทำแบบนี้หรือเปล่าเนี่ยเขาวักข้าวกินจากกระทะหรือเปล่าเนี่ย โอเคเมื่อกี้เคสบอกว่าฉันต้องไปอาบน้ำซะหน่อยนะ เสียงกระจกแตกครับ นั่นอะไรอ่ะ เฮ้ยไอเลียมมันทำอะไรวะ ผมว่า มันเหมือนมันมีคนทุบกระจกเลยอ่ะ อย่าบอกนะมึงทุบกระจกเข้ามา ไม่ใช่ครับเหมือนมัน อะไรวะเนี่ยมันทุบอะไรโยนอะไรเข้ามาไม่รู้ครับ ไอเลียมเล่นอะไรเนี่ย โอ้โห นี่ได้โปรดเถอะนะให้โอกาสผมอีกสักครั้งได้ไหมได้โปรด ผมจะเชื่อฟังคุณทุกอย่างผมจะทำตามทุกคุณที่คุณต้องการทุกอย่างไม่ว่าอะไรผมก็จะทำตามที่คุณต้องการผมสัญญาแค่ให้โอกาสผมอีกสักครั้งได้ไหม คุณไว้เหตุการณ์นี้ ไม่ว่า มันคงไม่มากเกินไปใช่ไหมเคสขอร้องล่ะ ผมคงไม่ขอร้องคุณมากเกินไปหรอกใช่ไหม โอ้ยไม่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 พระเจ้าช่วยฉันว่าต้องรีบไปจากที่นี่แล้วก่อนที่เขาจะทำอะไรแย่ๆลงไปมากกว่านี้โอ้ยเคสมึงไปด่วนเลย มึงไม่ไหวแล้วไอ้หมอนี่เกินไปละ เกินไปแล้วเกินไปแล้วเกินไปแล้วรีบไปเลยอยู่ไม่ได้ละค่ะเอา ต้อง <laughs> เอาน้ำไปด้วยอีกชิบหายเอ้ยจะหนีมึงยังจะว้ายเหี้ยไม่อยากตากูเลยชิบหายแล้วมึงเข้ามาตอนไหนวะเนี่ยไอ้เหลี่ยม โอ้โหแม่งดักตรงเคาน์เตอร์กูเลย โอ้ยโรคจิตเลย โอ้ขึ้นรถไปสตาร์ทอ้าวมึงยังไม่ไปอีก ให้กูขับเองปะเนี่ยขอบคุณเวนเทอร์นะครับ โทรหาความช่วยเหลือก็โทรหาตำรวจ 3 ทุ่มครึ่งครับเวลานี้โทรหาปู่แม่แกที่จะโทรหาตำรวจโทรหาปู่เยี่ยมเลยเคสเอ้ย ปู่ไม่รับอีกเอารับเว้ย คุณปู่คะดูต้องการความช่วยเหลือ เฮ้ยเคสเกิดอะไรขึ้นเหรอเจ้าหลาน พอดีว่าเลียมพัง กระจกอพาร์ตเมนต์หนูเข้ามาแล้วเขาพยายามจะจับหนูอะตอนนี้หนูแอบอยู่ในรถหนูไม่รู้จะไปที่ไหนดี
โอ้ยนั่นแย่มากเลยนะนี่หลานโอเคหรือเปล่าอะ บาดเจ็บตรงไหนไหม
ไม่ค่ะหนูออกมาก่อนตอนนี้เขาจะทำอะไรหนูอะแต่ว่าตอนนี้หนูกลัวมากเลยไม่รู้ทำยังไงดี
โอเคหลานฟังนะหลานกำลังหาที่พักสักคืนนึงใช่ไหม
ใช่ค่ะที่แอบสักพักหนึ่ง
พอดีว่าปู่มีแมนชั่นอยู่นะหลานแค่ขับรถออกไปผ่านเมืองไปแค่ไม่กี่นาทีอ่ะ อาจจะใช้หลบได้ทั้ง 2-3 สัปดาห์
โอ้ขอบคุณนะครับคุณปู่โอ้ยแล้วตอนนี้หนูต้องไปยังไงอะ
เดี๋ยวปู่จะส่งที่อยู่ไปให้กันแล้วกันนะดูเหมือนว่ากุญแจแมนชั่นน่าจะอยู่ข้างหน้า
โอเคอยู่ห้องใต้ดินครับ basement
ไม่มีปัญหาหลาน ยังไงก็ถึงแล้วก็โทรหาตาด้วยนะหาปู่ด้วยเหรอ
โอเคครับโอ้ยรีบไปเถอะนะรีบไปสตาร์ทรถปู่ว้ายไอ้เชี่ย ชิบหาย เอา ไปดิมัวจะเอาอีแคทมึงไปล็อกประตู มึงไปล็อกประตูจิบหาย โอ้โหแม่งเลยเกือบแล้วเมื่อกี้ชิบหายแล้วนั่งรถมึงไม่ล็อกประตู ให้ตายเถอะ โอ้ โหไอเหลี่ยมเอ้ย เมื่อกี้เกือบไปแล้วนะเนี่ยพระเจ้า ดีนะที่ฉันหนีรอดออกมาได้โอ้ย บ้าเอ้ยฉันว่าเรียมน่าจะตามหาฉันไม่เจอแน่ๆในตอนนี้ยังไงเขาก็ต้องหาฉันไม่เจอ เฮ้ยแม่งเอ้ยฉันจะได้เป็นอิสระจากไอ้ความสัมพันธ์ toxic นี่สักที หนีไปให้มันพ้นไอ้ความสัมพันธ์ toxic เนี่ยหนีไปเลย เขาโกรธอะไรนะ โอ้โหแล้วขับมาในป่าในเขาซะด้วย แม่งเอ้ย แล้วเมื่อไหร่ดีนะมันไม่ต้องให้ผมขับเองไหมครับผมขับชนต้นไม้ไม่ถึงแน่ๆในวันนี้ ขับเร็วๆกว่านี้นะไม่ได้เคสจะถึงไม่ได้อพาร์ตเมนต์เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยชิบหายไม่นั่นเหลี่ยมตามฉันมาเหรอ ชิบหายมันตามมาปะน่ะ อ๋อไม่ใช่ ฉันคงจะ วิตกกังวลเกินไปหน่อยมันอาจจะเป็นแค่เพื่อนบ้านก็ได้โอ้ยโอเค หวังว่าจะเป็นเพื่อนบ้านจริงๆนะเคส อุ้ยถึงแมนชั่นแล้วครับ ถึงแมนชั่นของปู่แล้วในตอนนี้ โอเค เปิด flashlight นี่เปิดเลย ปู่บอกว่ากุญแจอยู่ห้องใต้ดินครับ ประตูทางเข้าอยู่ตรงนี้ แต่เปิดไม่ได้ต้องไปคุณปู่บอกว่า กุญแจอยู่ในห้องใต้ดินใช่ไหม basement ห้องใต้ดินอยู่ไหนวะ ห้องแล้วห้องใต้ดินเขาอยู่ตรงไหนเนี่ย มันเข้าจากตรงนี้ไม่ได้ด้วยครับเดี๋ยวต้องเดินดูรอบๆบ้านก่อนไม่รู้ว่าห้องใต้ดินอยู่ไหน เร็วๆเหอะไม่อยากอยู่ข้างนอกนานเลยว่ะ อยู่ข้างนอกนานไม่ปลอดภัยมากๆอ่ะแล้วก็ไม่รู้ว่าไอ้เมื่อกี้เนี้ยมันใช่หรือเปล่าด้วยครับ โอ้โหแล้วห้องใต้ดินมันเปิดไว้อย่างนี้นะ คือใครก็เข้ามาได้นะเนี่ย ปู่ นี่ปู่จะเปิดอ้ารับขนาดนี้ไม่ได้นะ โอ้โห ไม่กลัวของเขิงหายเลย มีโลงศพในนี้อีก อะไรวะเนี่ย กุญแจโอ้โหระหว่างกุญแจไม่กลัวของในบ้านหายเลย โอเคครับเราได้กุญแจมาแล้วทีนี้เราก็กลับขึ้นไป เพื่อจะเข้าบ้าน หวังว่าตอนออกจะไม่มีอะไรมาดักใช่ไหมโอเค โยนในโทรศัพท์เลยนะ ปาหัวนะ โอเคครับทีนี้เราไปดีกว่า เข้าบ้านปิดประตูล็อกก่อน แล้วก็นอน ปิดเลยโอเค ปิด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  โอ้โหข้างในนี้มืดเป็นบ้าเลยฉันว่าต้องหาทางเปิดไฟแล้วก็ไปที่ห้องนอนครับ ล็อกหรือยังอ่ะนี่ยังไม่ล็อกละเคเลยเดี๋ยวก็มีคนเข้ามาหรอกเนี่ย ไฟโอ้โหนี่คือเปิดแล้วนะ นี่คือสว่างแล้วใช่ไหมเนี่ยไฟเนี่ย เปิดได้ทั่วบ้านหมดนะตอนนี้กลัว <laughs> กลัวเปิดได้ทั่วบ้านหมดนะครับบอกเลย แล้วห้องนอนอยู่ไหนห้องนอนอาจจะอยู่ชั้นบนแต่ว่าผมขอเดินสำรวจก่อน ทำไมรู้สึกว่าพอมาบ้านหลังนี้แล้วมันน่ากลัวกว่าเดิมวะเนี่ย โอ้โหห้องเก็บของน่ากลัวหนักกว่าเดิมอีกครับ แต่ว่า เราจะเปิดไฟทุกห้อง เปิดไฟไว้ทุกห้องเลยอันนี้อยู่ไม่ได้ เฮ้ยขอบคุณพี่ใหญ่คอมครับนะครับผมสำหรับใจส้มหนึ่งดวงนะสวัสดีพี่ใหญ่ด้วยนะครับผม อยู่ไม่ได้แล้วอันนี้ <laughs> อยู่ไม่ได้จริง โอเคผมว่ารีบขึ้นไปข้างบนแล้วก็นอนดีกว่า เปิดไฟทั่วบ้านครับนี่ในเมื่อเราไม่ได้จ่ายค่าไฟอยู่แล้วปู่เป็นคนจ่าย ปู่เป็นคนจ่ายค่าไฟเพราะนั้นเราไม่ได้เสียอะไรเราเปิด โอ้โหห้องน้ำ อย่างสยองเลยเช็คก่อนดีกว่าผมกลัวว่ามันจะมีใครอยู่ในบ้านเนี่ย เฮ้ยอันนี้มันเปิดไม่เอาไม่เปิดออกไป <laughs> อย่าเปิดออกไปนะ โอเคทีนี้เราขึ้นไปข้างบนครับ มันมีเสียงไม้ลั่นอยู่ข้างบนมีใครอยู่ปะเนี่ย ไม่ใช่ว่าไอ้เหลี่ยมมันมาดักอยู่บ้านนี้แต่ว่ามันไม่น่ารู้หรือเปล่าว่าบ้านปู่เราอยู่ไหนอะ ไอ้เหลี่ยมอย่ามาเหลี่ยมนะเรียกไอ้เหลี่ยมมานะ ไม่เรียกเหลี่ยมนะเรียกไอ้เหลี่ยมนะถ้ามันมาดักถึงนี่เนี่ย <laughs> มันจะรู้ดีเกินไป โอ้แล้วบ้านใหญ่มาก ไอ้เหลี่ยม ใช่ เฮ้ยเจอห้องนอนแล้วครับโอเคปิด ไฟมีไหม โอเคทีนี้เราก็จะได้นอนสักที ไม่มีใครมายืนมองอยู่ข้างนอกหน้าต่างใช่ไหมโอเคครับนอนดีกว่า นอนหลับปุ๋ยคืนนี้นอนเลย โอ้ มาแล้วครับ ตื่นมาแล้วอย่าบอกนะว่าตื่นมากลางดึกอะ ตื่นมาตี 3เวลาผีออกปะเนี่ย กี่โมงกี่ยามแล้วอะ โอ้ อ้าว เช้าแล้วทุกคนครับข้างนอกแสงสว่าง ตอนนี้นะ เดี๋ยวนะ ฉันควรจะไปเช็คประตูดีไหมอาจจะเป็นปู่หรือว่าใครก็ได้ที่มาเยี่ยมฉัน ใช่หรือเปล่าเคสเอาดีๆ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2โอ้โหคนสวยตื่นบ่าย 2สายโด่งเลยนะแม่คุณ ใครมาหน้าประตูไม่รู้ครับ อาจจะเป็นคุณปู่หรืออาจจะไม่ใช่ ใครมาอยู่หน้าประตูหรือเปล่านะอันนี้ ขอบคุณคุณเพียวนะครับผมใส่ love you love ใจ2อันนะครับ ใครอ่ะ คุณปู่หรือเปล่าคะ คุณปู่หรือเปล่า อุ้ย ชิบหายไม่มีใครอยู่ด้วยครับ ใครอ่ะ สวัสดีค่ะ ไม่มีใครอยู่แต่ว่ามีจดหมายอยู่หน้าประตูครับอะไรวะเนี่ย เรียนผู้มาใหม่ ฉันคือเจ้าของคนเก่าของแมนชั่นหลังนี้และเธอคือคนที่ฉันกำลังตามหาอยู่ หวังว่าฉันจะได้เห็นเธออยู่ที่นี่ไปอีกสักพักหนึ่งกันแล้วกันนะ ฉันมั่นใจว่าพวกเราทั้งคู่เนี่ยจะต้องเข้ากันได้อย่างแน่นอนฉันจะจับตาดูเธอเอาไว้กันแล้วกันนะ ใครวะนี่มันเล่นตลกบ้าบออะไรกันวะเนี่ยฉันไม่มีวันมาเล่นตลกอะไรบ้าบอแบบนี้หรอกนะไอ้พวกวัยรุ่นมันมาแกล้งฉันแน่เลยไอ้พวกเด็กบ้าเอ้ย ฉันว่าฉันควรจะออกไปซื้อของนะต้องไปร้านสะดวกซื้อก่อนที่มันจะมืดครับโอ้ยโอเคออกไปซื้อของใช่ไหม ไป รีบออกไปซื้อของที่มันจะมืดก่อนครับ อีเหลี่ยมแน่ๆ <laughs> ไปซื้อของก่อนที่มันจะมืดครับ โอเค เนี่ยแล้วก็ออกเข้าไปในเมืองอีกแล้วไม่ใช่ว่าไปเจอมันอยู่ที่ร้านสะดวกซื้อนะ โอเค ถึงแล้วค่ะ โอ้โหมาถึงก็เย็นซะแล้ว <laughs> เมื่อกี้บ่าย 2เมื่อกี้บ่าย 2ตอนนี้กี่โมงกันนะ ขับมานานโคตรๆกลับไปที่มืดชัวร์เลยแล้วมีโอ้โหร้านใหญ่มากมีคนอยู่2คน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่สะกิดหน่อยฮัลโหล
อ้าวเฮ้ย ไม่เคยเห็นหน้าเธอแถวนี้เลยเนี่ยเธอมาอยู่ใหม่เหรอ
อ๋อใช่ค่ะ ใช่ค่ะฉันเพิ่งย้ายมานะคะ
อ้าว แล้วอาศัยอยู่ตรงไหนอ่ะ
ถามแปลกๆนะไอ้ลุงนี่ ทำไมลุงถามว่าหนูอยู่ไหนอะ หนูรู้สึกว่าหนูไม่สะดวกใจที่จะบอกอะค่ะ
แล้วอยู่คนเดียวหรือเปล่า
เนี่ยมึงถามจับจ้วงจังเลยเนี่ย เป็นผู้หญิงอย่าไปตอบกับคนแปลกหน้านะว่าอยู่คนเดียวอะ ฉันกำลังรีบมาขอโทษด้วยนะฉันต้องไปแล้วนี่ดีแสดงว่าอีเคสยังพอรู้อยู่ครับ <laughs> ไม่ไปบอกใครมั่วซั่วว่าอยู่คนเดียว เป็นผู้หญิงอะต้องอย่าไปบอกใครมั่วซั่วครับว่าอยู่กับใคร เอา มีรายการซื้อของด้วยอาหารกระป๋องขนมโซดานมแล้วก็ซีเรียลแล้วก็ไวน์ โอเค ลุงอย่าให้รู้นะ อย่าแอบตามหนูกลับบ้านนะแม่งเอ้ยเป็นคนสวยนี่มันลำบากจริงเลยตายเถอะ อาหารกระป๋องโอเค organic food อีกแล้ว รักสุขภาพ canned food อาหารป๋องแล้วก็ขนมใช่ไหม snack แล้วก็โซดา ใครมาวะ อุ้ยผมตกใจผมกลัวมีใครตามมาดิ แล้วก็นมใช่ไหมนมอ่ะนมแล้วก็ซีเรียลอาหารเช้าซีเรียลแต่ตอนนี้ผมซีเรียสจะจัด ซีเรียลโอเคนี่ fruit cereal แล้วก็ไวน์เฮ้ยคุณมิ้นขอบคุณครับผมโอ้โหสลับกระต่ายขี่จรวดหนึ่งตัวขอบคุณนะครับคุณมิ้น ว้าว น่ารักมากๆคุณมิ้นขอบคุณครับเฮ้ยเดี๋ยว ไอ้รถคันนั้นที่มันตามเรามาเมื่อคืนไม่ใช่หรอ ไอ้คันที่ เฮ้ยไอ้คันที่มันตามเรามาเมื่อคืนนี่หว่า ผมว่าใช่ว่ะ ไอ้คันที่มันขับตามหลังเรามาตอนที่เราออกมาจากบ้านน่ะ อย่าบอกนะว่าไอ้เลียมมันตามมาเนี่ย ขอบคุณคุณมิ้นนะครับผมสำหรับน้องกระต่ายหนึ่งตัวนะครับ เหลือแล้วเหลือวายใช่ไหมวายอยู่ไหนอะวายอยู่ตรงนี้ครับ โอเคได้ของครบแล้วทีนี้ก็ไปจ่ายเงินดีกว่า จ่ายเงินแล้วก็กลับบ้านคุณลุงคะลุงช่วยหนูได้ไหมมันมีคนแอบตามหนูมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
อ้าวว่าไงคนสวย รับสินค้าแค่นี้ใช่ไหม
เป็นคนสวยไปที่ไหนใครก็ทักว่าสวยอ๋อใช่ค่ะ
เอาล่ะนะทั้งหมดก็28เหรียญ50 เซนต์ครับผม ขอบคุณสำหรับการซื้อนะแล้วก็ ผมบอกได้เลยว่าคุณเนี่ยเป็นคนมาใหม่ใช่ไหมแล้วคุณจะอยู่ที่นี่นานแค่ไหนกันล่ะ
เอา ไม่มีปัญหาค่ะฉันก็ยังไม่แน่ใจว่าจะอยู่นานไหมแต่ว่าคงไม่นานหรอกนะ
อ๋อโอเคงั้นก็ขอให้เป็นวันที่ดีก็แล้วกันนะครับคุณลูกค้านี่ของของคุณนะ
ขอบคุณนะคะ ลุงคะช่วยหนูหน่อยได้ไหมแล้ว ลุงก็ถักหนวด <laughs> แล้วลุงก็ถัก <laughs> เปียเป็นหนวดถักหนวดเปีย ลูกค้า ห้ามใครเข้าซะด้วยผมเข้าได้ไหมหนูก็เข้าไม่ได้หรอคะอันนี้ ลุงคะถ้าเกิดมันทำอะไรหนูลุงแจ้งเลยนะลุงเนี่ยลุงมีสัญญาณเตือนไหมใช่ไหมกดเลยนะกดเลยนะ ว่าเดินออกไปโดนแน่ๆเลยวะ ไม่หรอกมั้งอาจจะคิดไปเองอาจจะเป็นรถคนที่มาใช้บริการร้านสะดวกทรงร้านสะดวกซื้อ กลับบ้านดีกว่าครับรีบขึ้นรถดีกว่าไปเด้อว้ายโอ้เชี่ย ใครวะเนี่ย เมย์อยู่วิ่งงานกูเลยมึงเป็นใครเนี่ย
เฮ้ย อะไรเนี่ยอ้าวคนสวย คนสวยแบบคุณเนี่ยไม่ควรจะอยู่ข้างนอกคนเดียวแบบนี้เลยนะครับรู้หรือเปล่า คุณไม่ควรจะอยู่คนเดียวเลยนะคนสวยแม่สาวน้อย
มึงเสือกอะไรเนี่ยนี่แกต้องการอะไรเนี่ย
แหมสิ่งที่ผมต้องการก็มีอยู่หลายอย่างเหมือนกันนะแต่ว่าสิ่งที่ผมต้องการเนี่ยคงจะพูดออกไปไม่ได้หรอกนะครับ เพราะฉะนั้นคุณคงต้องระวังตัวหน่อยนะแล้วอย่าให้ผมจับคุณได้อีกเลยอย่าอยู่คนเดียวอีกนะครับ
ฉันไม่ต้องการให้คนอย่างนายมาเตือนฉันหรอกนะ ไปห่างๆเลยอย่ามายุ่งกับฉันไปพ้น อีเวรนี่ มึงเป็นอะไรกันวะผู้ชายในเมืองนี้เนี่ย โอ้ยเป็นคนสวยนี่มันลำบากจังเว้ย <laughs> เป็นคนสวยนี่มันลำบากลำบนจริงๆเลย โอ้ย กลับมาบ้านแล้วครับโอ้โหแล้วไม่กี่ทุ่มกี่ยามก็ไม่รู้กลับมาบ้านแล้วตอนนี้ เอานะ ไม่ใช่ว่ามีใครแอบไปอยู่ในบ้านแล้วอะ เนี่ยแล้วบ้านมึงล็อกหรือเปล่าวะเนี่ยเคสถามจริง ล็อกบงล็อกบ้านบ้างหรือเปล่าอะ เปิดไฟเอา ไฟไม่ทำงานอีก ชิบหายไฟดับปู่ลืมจ่ายค่าไฟ ปู่ลืมจ่ายค่าไฟเหรอ แล้วหนูจะอยู่ยังไงกลางคืนเนี่ย โอ้โห ใครส่งข้อความมาจากเบอร์ที่ไม่รู้จักครับ มันส่งมาบอกว่า
ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะ
มึงเป็นใคร
คุณดูสวยมากเลยนะครับวันนี้ที่ร้านสะดวกซื้อนั่นน่ะ
โอ้มึงเป็นใคร แล้วมึงรู้เบอร์กูได้ยังไงอะ
ผมรอที่จะเจอคุณไม่ไหวเลยอะครับอยากจะเจอคุณอีกสักครั้งหนึ่งจังเลย ผมใกล้เข้าไปแล้วนะ
ใกล้อะไรของมึงวะ ใกล้อะไร มึงมากงมาใกล้อะไร
ผมจะถึงเร็วๆนี้นี่แหละ
ชิบหายแล้วเคสมึงไปเถอะ ฉันกดดันจัดเลย ชิบหายแล้ว เอ๊ะหรือว่าผมจะอยู่ในบ้านหลังนี้แล้วกันนะ <laughs> จิบหายแล้วกูว่าไม่ปลอดภัยแล้วแบบนี้ทุกคนครับ นี่ใครวะมันส่งมาจากเบอร์ที่ไม่รู้จักหรือว่าไอ้เหลี่ยมเนี่ยไอ้เหลี่ยม ไม่รู้ว่าไอ้เหลี่ยมหรือว่า ไม่รู้ว่าไอ้เหลี่ยมหรือว่าไอ้คนที่ร้านสะดวกซื้อกันแน่อาจจะเป็นไอ้ ผมอยู่นี่แล้ว โอ้ยมันมาแล้วด้วย มันมาแล้วด้วยครับ นี่บอกว่าอยู่ประตูหน้าแล้วผมทำไงอะ เฮ้ยทำไงวะเนี่ย นอนได้ไหม <laughs> นอนแม่งเลย กูนอนแล้วก็ได้อะกูสมยอมก็ได้กูไม่หนีก็ได้เนี่ย แม่งเอ้ยอยู่ไหนก็ไม่รู้ แล้วคือผมต้องทำยังไงอะ หนีก็ไม่ได้รถก็อยู่ข้างหน้าผมว่ามันน่าจะอยู่ประตูหน้าแน่ๆเมื่อกี้มันได้ยินเสียงเคาะประตูอยู่ครับ ผมกลัวว่าจะเป็นไอ้คนที่ร้านสะดวกซื้อดิผมไม่รู้ว่าไอ้เหลี่ยมหรือว่าไอ้คนที่ร้านสะดวกซื้อกันแน่ในตอนเนี้ยมองไม่เห็นอะไรเลยดูจากหน้าต่างได้ปะวะตรงทางเข้าหน้าประตูมันตรงนี้ใช่ปะโอ้โหแต่มันมองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย ไม่อย่าบอกนะผมต้องลองไปดูจริงๆอะ อย่าบอกนะว่าต้องไปเปิดประตูดูจริงๆเนี่ย มึงอยู่หน้าประตูแน่ๆ อยู่เปล่าวะ เนี่ยมันมีปะวะ ดูจากตรงนี้ได้ไหม ส่องจากข้างหน้าต่างตรงนี้ก็ไม่ได้ด้วยครับมองไม่เห็นอีก นี่ประตูไปประตูอ้าว ประตูมันติดประตูติดอีกเปิดออกไม่ได้ประตูข้างหลังก็เปิดไม่ได้ครับ เหลือแค่ประตูหน้าแล้วอะ อย่าบอกว่าต้องเปิดออกไปจริงอะโอ้มีจดหมายมาอีกแล้ว กลางค่ำกลางคืนเคสใครก็สั่งก็สอนให้ไปเปิด โอ้ยยินดีด้วยนะที่ปรับตัวเข้ากับที่นี่ได้แล้วเธออาจจะคิดว่านี่คือที่หลบภัยของเธอแต่ว่าทุกอย่างที่ก้าวทุกย่างก้าวของเธอที่เดินเข้ามามันคือการเปิดเผย เกมที่ยากจะยังถึงยากที่จะยังลึกไปกว่านั้นฉันจะอยู่กับเธอในทุกๆทางเลือกฉันจะอยู่กับเธอในทุกๆการเคลื่อนไหวไม่มีทางจะหนีไปจากจุดจบครั้งนี้ของเธอได้ โอ้ยหนีไม่ได้แต่กูขึ้นรถก่อนละ ใครจะอยู่ไม่ได้กูขึ้นรถก่อนแล้ว เฮ้ยเอา รถขึ้นไม่ได้ใช่ไหมเลยกูจะทำยังไงวะเนี่ย กลับเข้าบ้านไปอีกเหรอ โอ้โหทำยังไงทีนี้ผมจะทำยังไงดีทำยังไงดีตรงนี้ก็เปิดไม่ได้เวรเอ้ย เอา แล้วจบเลย โอ้ to be continue if you enjoy โปรด support และรอเกมเต็มออกนะครับ <laughs> จบแล้ว นะครับมันเป็นแค่ demo ครับ มันเป็นแค่ตัวอย่างเกมทดลอง โอเคเดี๋ยวไว้เกมเต็มออกเมื่อไหร่ไว้มาจัดกันกันแล้วกันนะสำหรับเกมนี้นะครับ The Stalked นะก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเกม The Stalked แล้วก็